ปฏิกิริยาจนมีบางจุดเป็นผลึกหินแล้วนะครับ ว่ามันมีผลึกหินด้วยนะครับ จุดนี้ครับหนึ่ง ที่เป็นซุ้มผลึกหิน นี่อีกจุดหนึ่งเป็นผลึกหินนะครับ ที่แขน ก็เป็นผลึกหินนะครับ ที่ท้องเป็นผลึกหิน พอพระองค์นี้มันร้อยกว่าปีแล้วร้อยเจ็ดสิบปีแล้ว อย่างผมผมรู้เลยว่านี่ผลึกหินนะ เพราะมันจะมีแคลเซียมธาตุเหล็ก หรือ ปูนหรืออะไรมารวมตัวกันทำปฏิกิริยาทำให้เป็นผลึกหินนะครับ เนี่ย ที่เห็นเป็นแสงเห็นไหมครับ นั่นก็คือผลึกหินนะครับ ผลึกหินธรรมชาติ นะครับเนี่ย ก็เหมือนในพระสมเด็จเรานั่นแหละครับ อ่า เพราะฉะนั้นก็เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูว่าเนี่ย ความลับที่ไม่มีใครรู้ว่า พระสมเด็จเรามีผลึกหินนะครับ คือความวิเศษและความสวยงามของพระสมเด็จ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ไม่มีใครรู้นะครับ ความลับนี้ผมมาบอกเพื่อนๆให้ได้รู้กันนะครับ วันนี้ครับ